มันรอบมันตรมมันเจ็บระบมระทมเรือไทยมันอ่อนระถวยไปทางหน้าใจมาผู้เศร้าเฮาเสียเขาเรือนหอ เครื่องไปในงานมันดังสถานสันลังกาเงินควันได้สะทกอกสะเทือนขึ้นเดเสร็จเขาเทเทละน้อง เขาคงสิขันเขาคงสิยองชนกองอ่อนยอแล้วแต่สิเหตุกันโลทอบ่อยากขึ้นภาพให้บาดใจ ให้สุขให้สันมันเอาไปเอาสาเดือสามไว้ในคืนสวรรค์สันละใดเอินอายแน่เด้อยามเธอมีกินฮอนอายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอินอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินเสืออายเบาเบาแน่เด้อเอายามเธอมีแห่เจ้าบ่าวเงินหน้าหน้าตากล้อบ้านหลังเท่าของใจน้องมันแค่บางบางเธอกันเขาปล่อยมันกาเล่กัน เงินนายบนหาหน้าตาบ่พานบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มียังให้เราใจเพื่อกับเจ้าบ่าวพวกเขามาแต่ เมื่อแรงนี่ละเขาเสียเปิดฉากทำการแสดงกินตับเจ้าจนสลอใจกินแล้วจังไม่แสลงใจ แซ่บดีมีแห้งแซ่บแบบดีอย่าลืมไอ้ใดได้ขึ้นสวรรค์รำอะไรเอินไอแน่เด้อยามเธอมีแห้งกอดไอแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอินอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินสื่ออายเบาเบาแน่เด้อยามเธอมีแหง คิดฮอดอายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอินอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินสื่ออายเบาเบาแน่เด้อเอายามเธอมีแหงเอินสื่ออายเบาเบาแน่เด้อยามเธอมีแหง เอาแดนเซอร์หน้าเวทีขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อ ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่าเก่าตอนย้อนไปอายุแก่ได้ไว้จาพอดี พอทุ่มมาตกกระแตงองเยืองกายฉันแล้วเรียงลายไม้ไปดูของดี ขอลมหนาวเอาพัดมายำราตรียายแหลมโซพีก็ออกมาที่แดนรา ชีวิตยายแหลมนั้นนา ต้องพึ่งอาภาเสียงเพลงยองนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกโสทนทำเก็บงำมาลายเพลง พอทุ่มเกินก็ต้องมาเยืนละเลกละลายเอาทำเพลงให้ได้จังหวะเดเด มาอยากได้สายเอวก็ดีสายดีกว่าที่ได้คืนละเกกะตา โอ้ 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 ละนา บัดนี้ยายแหลมแก่แล้ว ผมยาวสีขาวเก้าจัง มนเรียวแรงฟอรังมีโลกคอยนางอภัทวีเอาใจ เป็นอาชีพต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันแจวแบบสะใจถ้าฉันก็ไปที่พัทยาพาดโพ บัดนี้ยายแหลมแก่แล้ว ผมยาวสีขาวเก้าจัง มนเรียวแรงฟอรังมีโลกคอยนางอภัทวีเอาใจ เป็นอาชีพต้องใช้การถูกตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันแจว แล้วสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพาโพ รักรักรักถ้าอยากมีรักแบบใหม่ต้องไวไวไวและต้องไม่กลัวใบสั่งรักแบบซิ่งต้องวิ่งให้เร็วเสียงดังวิ่งแสงปังปังให้เหมือนเรานั่งรถซิ่ง
วิ่ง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 เร็ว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 
คิดคิดคิดถ้าหากจะคิดเหนื่อยนายต้องอายอายอายเพราะฉันไม่ได้ตามสั่งรักแบบซิ่งต้องวิ่งให้เร็วเสียงดังวิ่งแสงปังปังให้เหมือนเรานั่งรถซิ่ง
วิ่ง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 เร็ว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 
ของของของถ้าหากจะของจดจ่อเบรกรอรอรอแล้วแซงทางต้องตามสั่งรักแบบซิ่งต้องวิ่งให้เร็วเสียงดังวิ่งแสงปังปังให้เหมือนเรานั่งรถซิ่งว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 ิ่งเร็ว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  รักรักรักถ้าอยากมีรักแบบแข่งต้องแสงแสงแสงและต้องให้ไกลใบสั่งรักแบบซิ่งต้องวิ่งให้เร็วเสียงดัง วิ่งแสงปังปัง วิ่ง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 เร็ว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  ความสามารถพิเศษ
ถือเหรียญไปก่อน
มือหนึ่งกดมือหนึ่งแปะ
มันโยกแห้งโพด
แล้วถ้าตัวใหญ่ก็นี่เฮ็ดจังไหนมัน เฮ้ โอ้ คงคงคงถ้าจะคงจดจ่อเบรกรอรอรอแล้วแสงทางต้องตามสั่ง
หวานเจี๊ยบ โอ้ย
รักแบบซิ่งเอาต้องวิ่งให้แรงเสียงดังวิ่งแสงปังปังให้เหมือนเรานั่งรถซิ่ง
วิ่ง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 เร็ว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 
ขอบคุณค่ะ
ถือซื้อก็ส่งเมาแท้เลยเพื่อน
ยังก่อน
ถือซื้อก็ส่งเมาแท้
อ๋อมัน เมารถ รักรักรักถ้าอยากมีรักแบบแข่งอ่ะต้องแสงแสงแสงและต้องให้ไกลใบสั่ง รักแบบซิ่งอ่ะต้องวิ่งให้เร็วเสียงดังวิ่งแสงปังปังให้เหมือนเรานั่งรถซิ่งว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 ิ่งเร็ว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  เฮ้ยเฮ้ย มา ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ หากว่าคุณรัก คงใช้ปอแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติดให้เข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะรีรักษาต้องก้าวไว้โลกกระท้อนนะถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุ่มรับทานหวานขึ้นมาได้ ว่าชอบฉัน มาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ เฮ้ มาก็น่าลุ่นหุ่นกระเจงแจ๋วเชื่องนางแมวง่วงนอนในกุฏิให้คนมือแปรขูดมะพร้าวนี่บีบกะทิเมื่อไร จะได้ไหมก็ตัวรักเขาเฝ้าแต่มองตาห่างตั้งว่าสองว่าโทยังขาสั่น มาเป็นชายห้ามบ่อายกันอีกกี่วันน่าจะได้เจาะไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อโกหน้ากลมผมงามจ้องตาโอ้โหสาวบางโพนะโก้งจริง ยิ้มมีเสน่ห์แก่เกินบอกข่าวถามใครก็ได้สวยไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาปรีเพียงสาวบางโพ คือคนสะโพกแม่เอ้ยไม่น่าเลยมาลงรักสาวบางโพ เฮ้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  ชื่อโกหน้ากลมผมงามจ้องตาโอ้โหสาวบางโพนะโก้งจริง ยิ้มมีเสน่ห์เก๋เกินมาข้ามข้ามใครก็ได้สวยไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาปรีเพียงสาวบางโพ คือคนสะโพก แม่เอ้ยไม่นานเลยมาลงรักสาวบางโพ ใครยังไม่เมาส่งเสียงดังๆหนึ่งทีได้ไหมครับ เอาโยกไว้กับหนุ่มๆสาวๆ ชื่อโกหน้ากลมผมงามจ้องตาโอ้โหสาวบางโพนะโก้จริง ยิ้มมีเสน่ห์เก๋เกินมาข้ามถามใครก็ได้สวยไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาปรีเที่ยวสาวบางโพ ว่าสะโพก แม่เอ้ยไม่นานเลยมาลงรักสาวบางโพสาวบางโพนะโก้งจริง
สาวบางโพนั้นโก้จริง
สาวบางโพนะโก้งจริง
ๆสาวบางโพนั้นโก้จริง
สาวบางโพนะโก้งจริง
ๆสาวบางโพนั้นโก้จริงๆ
สาวบางโพนั้นก็จริงจริง
เพื่อนแนมอย่ายอม
ฮะ
อย่ายอม
ประกันบ้านในสื่อเท่าไหร่
ลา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  ลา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  ที่เธอตรงเข้ามาทักเพราะฉันน่ารัก และที่เข้ามาใกล้ๆจะคิดอะไร มันนั่งหล่อๆที่ใจฉันแทบละลาย มันเขินนะเธอมันเขินนะเธอ ทำเป็นมาแวะมาเวียนทำเนียนมานั่งมองตาของใจเรื่องอะไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่
ถ้าชอบก็ลองบอกมาเผื่อว่าฉันจะถูกใจ
ให้ไวให้ไวจะเก็บไปพิจารณา ทำเป็นถามนากี่โลอยากได้เบอร์โทร เราถามว่าเรียนกี่โมงอยากจะไปส่ง บอกเธอว่าไม่เป็นไรแต่ว่าในใจ ต้นเหตุทั้งหมดต้นเหตุทั้งหมด ทำเป็นมาแวะมาเวียนทำเนียนมานั่งมองตาของใจเรื่องอะไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาเผื่อว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวจะเก็บไปพิจารณา ลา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  ทำเป็นมาแวะมาเวียนทำเนียนมานั่งมองตาของใจเรื่องอะไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาเผื่อว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวจะเก็บไปพิจารณาทำเป็นมาแวะมาเวียนทำเนียนมานั่งมองตาของใจเรื่องอะไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่
ก็ลองบอกมาเผื่อว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวจะเก็บไปพิจารณา
โกงหรือเปล่าเนี่ยไม่ช่วยร้องหรือเปล่า ทำไมพอ เงียบเสียงหายไปเลย คนนั้นเป็นใครกันนะเซ่เซ่อะอะนากินนากินมันเนื้อก็เบไม่นอที่มันนุ่มคอที่มันนุ่มลิ้นอย่างในซีเทนเกาหลีลองดูดีๆนึกว่าวอนวินโอ้ยยังไงยังไงจะต้องออกมาเป็นซับซิชักชาลีลานักนักยิกยักยิกยักจะไม่ทันกินมันเมื่อนั้นกินก๋วยเตี๋ยวหันหลังแบบเดียวถูกชอบลูกชิ้นต้องสู้ต้องสู้ต้องซาต้องกล้าต้องกล้าต้องกินบ้าบินโอ้ยยังไงยังไงจะต้องเอามาเป็นซับซิแต่แบบอุ้ยดันมีตรงอ่างยืนข้างๆเป็นงูห่วงไข่ประมาณว่าใครแย่งแฟนใครแย่งแฟนเอาแต่ห่วงสุดฤทธิ์ไหมให้ไกลไหมให้ชิดเขาวงในก็แล้วใครใครและใครจะกล้ากับเขาเจ้าที่แรงจ้องแย่งซีหาวเอวีตาเขียวปัดดุข้าดุแถมหึงสู้ฟัดก็เลยเลิกแลกหมัดกับเจ ชักชาลีลามากนักยึกยักยึกยักจะไม่ทันกินมันเหมือนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวหันหลังน้ำเดียวทุกช็อกลูกชิ้นต้องสู้ต้องสู้ต้องซาต้องกล้าต้องกล้าต้องกินบ้าบินโอ้ยังไงยังไงจะต้องเอามาเป็นทรัพย์สินแต่แบบอุ้ยดันมีต้องอายยืนข้างๆเป็นงูห่วงไข่ประมาณว่าใครแย่งไปใครแย่งไปเอาแต่หัวสุดฤทธิ์ไปให้ใกล้ไหมให้ชิดเขาวงในก็แล้วใครใครและใครจะกล้ากับเขาเจ้าที่แรงจ้องแย่งซีนเท้าแอลวินตาเขียวปัด ดุท้าดุแถมหึงสู้ปัดก็เลยเลิกแลกบัตรกับเจเจ้าที่แรงจ้องแย่งซีนเท้าแอลวินตาเขียวปัด ดุท้าดุแถมหึงสู้ฟัดก็เลยเลิกอันแลกบัตรกับเจ ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใสๆ
แต่สตอเบอร์แลแอบแล้วแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตอเบอร์แล ไม่ใช่สตอเบอรี่ ว่าภาษาโคกาบักหนักแต่มีรักที่จริงใจคนอย่างฉันไม่มีที่ไปบอกเอาไว้ให้ได้รู้กันใส่ระวังให้ดีดูดีๆระวังแล้วกันบอกเอาไว้ให้ได้ระวังด้วยของท่านด้วยกันเท่าทีสตอเบอร์แล
สตรอเบอรี่
ระวังให้ดีผู้ชายมีน้อยคอยเป็นห่วงคุณพี่ดูหน้าให้รู้ใจมันเจ็บปวดชะนี้หน้าตาแบบนี้สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใสๆแต่สตรอเบอรี่แอบแบวแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตรอเบอรี่ ไม่ใช่สตรอเบอรี่ ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใสๆ
แต่สตรอเบอรี่
แอบแบวแต่ภายนอก
แต่ภายในมันยอดแย่
สตรอเบอรี่ ไม่ใช่สตรอเบอรี่ ส่งเสียงให้วงเกิร์ลกรุ๊ปหน่อยแล้ว แนะนำตัวกันหน่อยค่ะสาวๆ
พวกเรา MPTAY สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ออมค่ะ ออมค่ะ หนูชื่อออมมาก พลอยแต่ละใหญ่พลอยค่ะพลอยค่ะหนูชื่อพลอยมากับแต่ละใหญ่ออกมิน มินค่ะ
เออ
มินค่ะ
นี่
หนูชื่อมินมากับพลอยออมแต่ละใหญ่ แต่ค่ะ แต่ค่ะ หนูชื่อแต่มากับพลอยเป็นออมแต่ใหญ่ ลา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 มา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 ออมแต่ ลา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 มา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 ลาลาลา กรี๊ดค่ะกรี๊ด
กรี๊ดค่ะกรี๊ด1 2 3กรี๊ด เป๊ะมากเป๊ะมาก แฟนคลับวงเกิร์ลกรุ๊ปเยอะมากอันไหนแฟนคลับเกิร์ลกรุ๊ปเสียงหน่อย อะไรนะ ขอเพลงอะไรดี เด็กเอ็นดีดี <laughs> เด็กเอ็นดีดีวันนี้มาเป็นเด็กเอ็นโอเค ไหนคนไหนป๋านะคะโอเคค่ะป๋านะขอเพลงเด็กเอ็นดีดีเหรอคะป๋าวันนี้ป๋าจะให้กี่ดื่มคะเนี่ยเด็กเอ็นพร้อม entertain แล้วนะเนี่ยหลายดื่มนะโอเคได้เพลงเด็กเอ็นดีดีนะ ท่อนฮุกว่าไงนะ ได้เลย ได้เลยเด็กเอ็นนะโอเคเดี๋ยวเอาตังค์ก่อนแป๊บหนึ่ง500ครับผม ถ่ายรูปได้เลยครับที่รักที่รักเซลฟี่ได้ไหม ที่รักเซลฟี่เดี๋ยวให้ฝากพี่เขาถ่ายให้ได้ไหมโอเคอ่ะโอ้อ่ะ ระหว่างนี้วงเกิร์ลกรุ๊ปซ้อมเพลงเด็กเอ็นเลยนะคะลูกค้าขอเพลงเด็กเอ็นนะคะ อะไรนะร้องเลย โอเค เอาให้สารภาพตามตรงไหม คือวันถ่าย MV ยังจำเนื้อเพลงไม่ได้ อ๋อ มือคีย์บอร์ดทำไมนะ ยับมือคีย์บอร์ดเหรอได้โอเค คีย์บอร์ดครับ ได้เลยครับ
ให้มือคีย์บอร์ดเป็นเด็กเอ็นเหรอฮะ
ลูกค้าขอเพลงเด็กเอ็นดีดี
เขาขอลำไย
เขาขอวงเกิร์ลกรุ๊ป
อ๋อ
ไม่ไปไหนไม่ไปไหน
คื นเข้าไปแล้ว
ทำไมรีบคืนไม่จังเลย
มันกลัวได้ร้องเพลง
อ่ะเอาไม่เอาไม่
เอาไมค์คืนมาพี่เอาไมค์คืนมา
เอาไม่มาเอาไม่มา
เจมเอาไมค์ไป
ผลงานซิงเกิลเพลงใหม่ ของวงเกิร์ลกรุ๊ป อ่ะ ได้เลยอ่ะท่อนฮุกอ่ะท่อนฮุกร้องให้พี่เขาเร็ว
แค่เธอไม่สนใจถึงขี่สองล้อก็ไม่เป็นไรจะยอมปวดเอวก็ไม่ปวดใจจะนั่งซ้อนท้ายกอดเอวเธอไว้แต่เธอไม่ไล่ใจถึงขี่สองล้อ ก็ไม่เป็นไรแค่อยากกอดเอวของเธอเอาไว้ถึงขี่ซ้อนท้ายกอดเอวเธอไว้ รักหมดใจ ผู้ชายเอ็นด
ฮะ
ี
เอานักดนตรีเล่นได้นี่
เดาเอา
นักดนตรีเล่นได้เพราะว่ามันเพลงเรา เล่นเลยมา
แบบหนึ่งเด้อ
วันนี้มีทีมถ่ายด้วย
เออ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 
เดี๋ยวเพลงใหม่ไง ใช่ไหม โอเคมา
MV ยังไม่เง่าเถอะ
ขอเสียงปรบมือค่ะ โอ้แต่ว่าท่อนฮุกท่อนแรปยังจำไม่ได้เอาท่อนฮุกอย่างเดียวพอ <laughs> แค่เธอไม่สนใจถึงขี่สองล้อก็ไม่เป็นไรจะยอมปวดเอวแค่ไม่ปวดใจฉันนั่งซ้อนท้ายกอดเอวเธอไว้แค่เธอไม่หลายใจมีแค่สองล้อไม่เห็นเป็นไรใจยอมปวดเอวแค่ไม่ปวดใจฉันนั่งซ้อนท้ายกอดเอวเธอไว้ รักหมดใจ ผู้ชายเอ็นดีแค่เธอไม่สนใจถึงขี่สองล้อก็ไม่เป็นไรจะยอมปวดเอวแค่ไม่ปวดใจฉันนั่งซ้อนท้ายกอดเอวเธอไว้แค่เธอไม่หลายใจมีแค่สองล้อไม่เห็นเป็นไรจะยอมปวดเอวแค่ไม่ปวดใจฉันนั่งซ้อนท้ายกอดเอวเธอไว้ รักหมดใจ ผู้ชายเอ็นดี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ เดี๋ยวหนูแกะก่อน
เออ
เพลงเพิ่งปล่อยโอ้แต่ว่าลืมไปมี challenge ให้เล่นด้วยแต่ว่าประกาศผลไปแล้ว
อ๋อ
แต่ไม่เป็นไรนะคะไปติดตามได้นะเผื่อมี challenge แจกเงินนะ เผื่อมี challenge แจกเงินรางวัลอ๋อแล้วก็ตอนนี้ถ้าเกิดใครอยากจะร่วม challenge เรายังไม่ได้ประกาศผลสมอินซัมเนาะใช่ไหมยังสามารถเข้าไปเต้นเพลงสมอินซัมได้อยู่นะมีรางวัลด้วยนะคะแล้วก็
ครับผม
คุณเนมของคุณคุณทำอะไรนะของคุณลิฟอะไรของคุณน่ะ
ลิปไฮชบาครับ
คุณทำอะไรนะ
แค่หนึ่งรีวิวแจก 10,000 บาทครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับผม
แล้วฉันรีวิวได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ มี
ให้ FC เขาเออ
อ๋อเหรอ ซื้อแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเตรียมไปรีวิวลุ้นรับรางวัล10,000
จริงเหรอ
บาทนะ
อ่า
ลิปอะไรนะคะคุณ
ไฮชบาครับผม
ไฮชบานะคะมีกี่สีเหรอคะ
มี5สีครับ
โอเค
ดีมาก
<laughs>